สวัสดีค่ะ ใน part นี้นะคะ อาจารย์จะพูดถึงการหาลิมิตนะคะ ของฟังก์ชันโดยการดูจากกราฟนะคะ หลักการในการพิจารณาก็ยังคงอาศัยเรื่องของนิยามของลิมิตที่เราพูดกันไปเมื่อใน part ที่แล้วเนาะ ก็คือเวลาเราจะดูลิมิตของฟังก์ชันเนี่ย ก็คือเราจะดูลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ค่าทางซ้าย แล้วก็ไปพิจารณาลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ค่าทางขวา แล้วเราก็จะดูว่ามันมีค่าเท่ากันหรือไม่ ถ้าเกิดว่ามันมีค่าเท่ากัน สิ่งที่ทำให้เราได้ตามมาก็คือ เราจะสามารถสรุปได้ว่าลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับค่านั้นไปด้วยนะคะ นี่คือคอนเซปต์ของลิมิตของเราเนาะ ก็คือต้องรู้ลิมิตทางซ้ายทางขวาก่อน ถ้าเกิดว่าเท่ากัน เราก็จะสรุปได้ว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ตัวนั้นเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ได้นะคะ ทีนี้เราลองมาดูจากรูปกราฟของอาจารย์เนาะ อาจารย์ไม่ได้ให้ฟังก์ชันมาเนาะ แต่ว่าวาดเป็นกราฟเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นมาดูสังเกตจากฟังก์ชันก่อนนะคะ ตอนนี้ฟังก์ชันของเราเป็นเส้นโค้งเนาะ แล้วก็มีส่วนที่มันไม่ต่อเนื่องกันด้วยนะคะ เราลองดูเนาะ ถ้าอาจารย์ถามถึงเรื่องค่าฟังก์ชันก่อน ไม่ได้ดูเรื่องลิมิตเนาะ อาจารย์ถามพวกเราว่า ถ้าอาจารย์อยากได้ค่า f1 เนาะ ถามว่า f1 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ f1 ก็คือที่ x เป็น 1 ค่า y มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็ลองดูเลย ณ ตำแหน่งนี้เนาะ นี่คือที่ x เป็น 1 เพราะฉะนั้นมันจะมีจุดวงกลมทึบกับวงกลมไม่ทึบอยู่ใช่ไหมคะ 2 อันเนี้ย เพราะฉะนั้นเคยพูดกันไปแล้วในคลาสที่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น f1 ของเราก็จะมีค่าเท่ากับ 2 แบบนี้นะคะ เช่นเดียวกัน ถ้าอาจารย์ถามว่า f2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ f2 มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ จะเห็นว่าตรงที่เป็นจุดดำเนี่ยอยู่ตรงณตำแหน่ง y เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้น f2 มีค่าเท่ากับ 2 ส่วนถ้าอาจารย์อยากได้ f4 ในส่วนของ f4 ไหมคะ ณ ตำแหน่งที่ x เป็น 4 กราฟของเราเป็นวงกลมที่ไม่ได้ระบายทึบ แบบนี้หมายถึงก็คือ ไม่นิยามนะคะ ไม่นิยามหรือตอนนี้หาค่าไม่ได้นั่นเองนะคะ อันนี้คือในส่วนของการดูฟังก์ชันเนาะทีนี้ถ้าอาจารย์อยากจะดูลิมิตบ้าง อาจารย์บอกว่าอาจารย์อยากได้ลิมิตของฟังก์ชันนี้แหละนะ โดยที่ x ของอาจารย์เนี่ยเข้าใกล้ 1 ถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นตามคอนเซปต์ของเราก็คือเราจะต้องไปดูลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ 1 จากทางซ้าย ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ แล้วก็ดูลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ 1 จากทางขวา ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นทำยังไงล่ะในการดูเนาะ อาจารย์ให้มองเป็นรูปภาพแบบนี้แล้วกันนะคะ สมมติว่าอาจารย์พิจารณาที่ x เป็น 1 เนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลย ปักหมุดไว้ก่อนว่าที่ x เป็น 1 เนี่ย คือบริเวณตรงนี้ นะคะ ก็คือบริเวณเส้นสีฟ้าของอาจารย์เนี่ยเนาะ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ อยากได้ x เข้าใกล้ 1 ทางซ้าย แสดงว่าอาจารย์ต้องมาจากฝั่งด้านนี้ เห็นลูกศรอาจารย์เนาะ ลูกศรสีแดงนะคะ นี่คือมาจากทางด้านซ้าย เราจะดูว่าค่าฟังก์ชันเป็นยังไงบ้าง เพราะฉะนั้นอาจารย์เปรียบเสมือนเป็นแบบนี้ละกัน ก็คือเปรียบเสมือนมีคนตัวเล็กๆเนี่ยค่ะ เดินตามเส้นฟังก์ชันมาเนาะ โดยพยายามที่จะเดินเข้าใกล้อาณาเขตสีฟ้า นะคะ ให้ได้มากที่สุด โดยเดินตามในทิศทางลูกศรสีแดงเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นสังเกตนะว่าถ้าอาจารย์เดินตามเส้นฟังก์ชันไปเลย พอเข้าใกล้เส้นสีฟ้าปุ๊บ เกิดอะไรขึ้น สังเกตว่าเราจะหยุดอยู่ที่ค่า y ประมาณนะคะ ก็คือเลข 1 เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ตอบเลยว่าลิมิตมีค่าเท่ากับ 1 ถ้า x มาเข้าใกล้ 1 จากทางซ้าย เห็นไหมคะ ก็ทำในลักษณะนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเข้าด้านขวาบ้าง เข้าด้านขวาก็ในลักษณะแบบนี้เนาะ ลูกศรสีน้ำเงินของอาจารย์แบบนี้นะคะ ก็ทำนองเดียวกันเลยนะคะ เราก็มองเหมือนเราเดินตามเส้นฟังก์ชัน ในทิศทางเข้าใกล้เส้นสีฟ้า ตามแนวเส้นสีน้ำเงินนี่เนาะ แต่เราเดินบนกราฟค่ะ เพราะฉะนั้นสังเกตนะว่าเรามาที่กราฟเดินมาเรื่อยๆ ให้เข้าใกล้เขตสีฟ้ามากที่สุด พอเข้าใกล้เขตสีฟ้าแล้วเกิดอะไรขึ้นคะ สังเกตว่าณตำแหน่งที่ยืนอยู่เนี่ย ที่ตัวสีน้ำเงินของอาจารย์ยืนอยู่เนี่ย มันอยู่ณตำแหน่งที่ y เป็น 1 นะคะ y เป็น 1 เพราะฉะนั้นก็สามารถตอบได้เลยว่าลิมิตที่ x เข้าใกล้ 1 ทางด้านขวามีค่าเท่ากับ 1 พอได้แล้วหลังจากนั้นได้ทั้งซ้ายและขวาก็มาดูสิว่ามันเท่ากันไหม ซึ่งมันเท่ากันใช่ไหมคะ ฉะนั้นพอมันเท่ากันแบบนี้เราก็เลยสามารถสรุปได้ว่า ลิมิตของฟังก์ชันนะ เมื่อ x เข้าใกล้ 1 ก็เลยมีค่าเท่ากับ 1 ด้วย เห็นไหมคะ เนื่องจากที่มันเท่ากันนะ เราก็เลยได้สรุปได้แบบนี้ โอเคไหมคะ นี่คือหลักการเนาะ ลองมาดูอีกสักตัวอย่างค่ะ ขอรูปเดิมนี่แหละนะคะ รูปนี้ อาจารย์ขอเป็นอาจารย์อยากได้ลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ 2 แล้วกันค่ะ อยากดูว่า x เข้าใกล้ 2 ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทำนองเดียวกันนะ แสดงว่าเราจะต้องหาลิมิตทางขวา แล้วก็ทางซ้าย นะคะ ทั้งสองทางเลยว่ามีค่าเท่าไหร่ เขียนก่อนแบบนี้นะคะ เริ่มเลย เราอยากดูที่ x เข้าใกล้2ปักหมุดไว้ก่อน 2 ของเรา2ของเราก็เส้นสีฟ้าบริเวณนี้นะคะ อยากเข้าใกล้ทางซ้าย ก็คือตามแนวลูกศรสีแดงตัวนี้เนาะ ทำตัวคนเหมือนเดิมเมื่อกี้ก็ได้ค่ะ เดินตามเส้นฟังก์ชันมานะคะ เดินตามเส้นมา เส้นมา เข้าใกล้เส้นสีฟ้ามากที่สุด สังเกตว่าหยุดอยู่ที่ y เท่ากับ 2 นะคะ หยุดอยู่ที่ y เท่ากับ 2 นะ อย่าไปเผลอมองทางด้าน x นะ ลิมิตคือการดูค่า y นะคะ หยุดอยู่ที่ y เป็น 2มาดูฝั่งขวาบ้าง ฝั่งขวาตามลูกศรสีน้ำเงินเลยค่ะ ก็คือให้ เรา เปรียบเสมือนว่าเราเดินบนเส้นฟังก์ชันตามแนวเส้นสีฟ้า เนาะ ตามแนวเส้นสีน้ำเงินนะคะ ให้เข้าใกล้เส้นสีฟ้าให้ได้มากที่สุด พอเห็นแล้วนะ เข้ามาถึงตรงนี้ มันอยู่ที่ y เท่ากับเท่าไหร่ล่ะ เราก็ดูหยุดอยู่ณตำแหน่งที่ y โดยประมาณก็คือได้ 3 ไหมคะ y โดยประมาณก็คือ 3 นี่เรียบร้อยแล้ว ลิมิตซ้ายขวา แล้วหลังจากนั้นให้เราสังเกตเป็นยังไงคะ ซ้ายขวามันไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นจากข้อนี้เราก็เลยสรุปได้ว่าลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ 2 นี่นะ มันหาค่าไม่ได้ หรือบอกได้เลยว่าไม่มีลิมิตนะคะ หรือเราอาจจะสรุปว่ามันไม่มีลิมิตก็ได้แบบนี้เห็นไหมคะ พอจะมองเห็นภาพนะขออาจารย์ขอกราฟเดียวอีกอันนึงแล้วกันนะคะ บวกเพิ่มไปนะ ขอตัวรูปกราฟเดิมนี่แหละค่ะคำถามที่ 3 เนาะอาจารย์อยากได้ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ 4 ค่ะ ว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เช่นเดิมเนาะเราก็ต้องดูลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 4 ทางซ้าย แล้วก็เข้าใกล้ 4 ทาง ขวา นี่หา 2 อย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะตอบโจทย์ข้อนี้นะคะเอาเริ่มเลยทำเหมือนเมื่อกี้ดูก่อนนะตำแหน่งที่ x เป็น 4 นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ดูค่ะที่เข้าใกล้มาจากทางด้านซ้าย ทางด้านซ้ายเปรียบเสมือนตัวสีแดงของเราเนาะเดินตามเส้นฟังก์ชันมากระโดดขึ้นมาเข้าใกล้เส้นสีฟ้า หยุดอยู่ณตำแหน่งที่ x เป็นเท่าไหร่ที่ y เป็นเท่าไหร่คะ ก็ย้อนหันกลับไปมอง อ้าว มันอยู่ที่ y เท่ากับ 2 เพราะฉะนั้นลิมิตทางซ้ายได้ 2มาดูทางขวาบ้าง ทางขวาเดินตามรอยเส้นทางทิศทางสีน้ำเงินนะคะ ก็เดินตามเส้นฟังก์ชันมาให้เข้าใกล้เส้นสีฟ้า พอเข้าใกล้เส้นสีฟ้าปุ๊บเอาหยุดอยู่ที่ y เท่ากับ 2 นะคะ เห็นไหมว่ามันเท่ากัน เพราะฉะนั้นส่วนของตรงนี้ก็เลยสรุปเลยว่าลิมิตเมื่อ x เข้าใกล้ 4 มีค่าเท่ากับ 2 เรียบร้อยนะคะ เพราะฉะนั้นจาก 3 คำถามเมื่อกี้เราสังเกตนิดนึงไหมว่าไอ้ตัวจุดดำจุดขาวของเราเนี่ยมันไม่ได้มีผลกับเรื่องการดูลิมิตเลย มันจะมีผลกับกรณีที่เราดูค่าฟังก์ชันเท่านั้น เห็นไหมคะ เหมือนกับตัวเนี้ย เห็นไหม ตรงที่จุดที่ x เป็น 4 มันเป็นวงกลมที่ไม่นิยามด้วยซ้ำไป แต่ว่าเราสามารถหาลิมิตได้นะคะ เขาก็เลยบอกว่าเวลาการดูลิมิตเนี่ย x เข้าใกล้ a นะ แต่ x ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ a อย่างนี้ค่ะ สมมติว่าอาจารย์เขียนแบบนี้เนาะ เวลาเราดูลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ a แบบเนี้ย ความหมายของตัวเนี้ยเนี่ยค่ะ ก็คือเข้าใกล้ a แต่ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ a ก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นต้องไปถึงที่ a ก็ได้นะ ขอแค่เข้าใกล้เนาะ ไม่จำเป็นต้องเท่ากับ a เพราะฉะนั้นก็เลยได้ลักษณะแบบนี้ โอเคนะคะ นี่คือตัวอย่างกราฟแรก อาจารย์ขออีกสักกราฟหนึ่งละกันเนาะ ขอเป็นกราฟตัวนี้ละกันนะคะ ลองตอบคำถามอาจารย์นะคะ อาจารย์มีคำถามก็คือ ลิมิต x เข้าใกล้ 1 ถามว่ามีค่าเท่ากับเท่าไหร่ นี่คือคำถามนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มลงมือทำพร้อมกันเลย อาจารย์ก็บอกตั้งเป้าไว้ อยากได้ตัวนี้นะ ฉันต้องไปหาลิมิตทางซ้าย แล้วก็ลิมิตทางขวา ให้เรียบร้อย เริ่มจากการหาลิมิตทางซ้ายทางขวา x เข้าใกล้ 1 เพราะฉะนั้นปักหมุดไว้ที่ x เป็น 1 นะคะ ปักหมุดไว้ที่ x เป็น 1 ก็คือเส้นสีชมพูเส้นนี้ของอาจารย์นะคะ นี่คือ x เป็น 1 ทำนองเดียวกันเลยเนาะ เข้าใกล้จากทางด้านซ้าย ตัวสีแดงค่ะ เดินมาเรื่อยๆ เข้าใกล้เส้นสีชมพูหยุดอยู่ที่ y เท่าไหร่คะณตอนนี้ ผมจะเห็นเนาะว่าหยุดอยู่ที่ y เป็น 0 ทำนองเดียวกันค่ะ เข้าใกล้จากทางด้านขวา นี่ตัวสีน้ำเงินเนี่ยค่ะ เดินมาตามเส้นฟังก์ชันนะคะ กระโดดโลดเต้นมาถึงใกล้เส้นสีชมพู หยุดอยู่ที่ y เท่ากับ 2 เห็นไหมคะ หยุดอยู่ที่ y เท่ากับ 2 สรุปว่ามันไม่เท่ากันเนาะ ก็เลยสรุปได้เลยว่าลิมิตของฟังก์ชัน เมื่อ x เข้าใกล้ 1 เนี่ย มันไม่มีนั่นเองนะคะ ไม่มีนั่นเอง ประมาณนี้ อ่ะเช็คตัวอย่างค่ะ ขอเป็นตัวไหนดีล่ะ อ่ะ ตัวนี้ละกัน อยากได้ลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ 3 ถามว่าเท่ากับเท่าไหร่ เหมือนเดิมเนาะ เราต้องดูที่ x ทางซ้าย แล้วก็ดูที่ x ทางขวา นี่เรียบร้อยนะคะ อ่ะ ต้องการดูที่ x เข้าใกล้ 3 เอาปักหมุดที่ 3 ไว้ก่อน นี่คือปักหมุดที่ 3 ไว้นะคะ ที่ x เป็น 3 เหมือนเดิม อ่ะ ตัวแดงค่ะ มาจากทางด้านซ้าย อ่ะ มาจากทางด้านซ้าย เดินตามเส้นฟังก์ชันมา เข้าใกล้สีชมพู หยุดอยู่ที่ y เท่ากับ 1 ไหมคะ กับอ่ะฝั่งด้านขวาบ้าง ตัวสีน้ำเงินของอาจารย์เนี่ยเนาะ ตัวสีน้ำเงินเดินตามเส้นฟังก์ชันมาเข้าใกล้เส้นสีชมพู เอาหยุดอยู่ที่ y เท่ากับ 4 นี่ เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไม่เท่ากัน ก็เลยสรุปว่านะคะ ก็เลยสรุปว่าลิมิตของฟังก์ชันเมื่อ x เข้าใกล้ 3 หาค่าไม่ได้ไหมคะ หาค่าไม่ได้ลักษณะแบบนี้ โอเคเนาะ ขอ 2 ตัวอย่างแค่นี้ก่อน เดี๋ยวในคลิปหน้าจะมาพูดถึงรูปกราฟอีกสัก 2 รูปนะคะ เราจะมาดูว่าลิมิตของมันเนี่ยมีค่าเป็นอย่างไรนะคะ เพื่อเป็นตัวอย่างให้นักศึกษาฝึกฝนมากขึ้นนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะ